ด่านใหม่อะไรเนี่ย
ปิ้ง
This is Bravo Delta Niner. I have
เรา
อ้าวทำไม
visual on
สามารถ
ปิ้งไว้ข้าง
Stone.
เราสามารถ
นอกอะ
save ไว้ได้ไหม เนี่ย
Sam, too hot to pick you up here. See you at the extraction point.
ลองลอง save ดู
Roger that, Garrett.
มันไม่มีให้ save ปะเต
กดปุ่มกลางดูแผนที่วัลเลอร์เทอร์เลย
อือหือ
โอ้โหใครจะรู้มันถังระเบิดได้
ฮิปไหมยังฮิป
เสร็จแล้วเหรอ
แน่แน่ไอ้ถังพวกนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
เสียงทำไมมันอยู่ใกล้แท้
ใช่ อ้าวออกทางไหนอะ อันนี้ออกไม่ได้เหรอ
เนี่ย
อยู่นี่
ลงมาดิ
เออเออ
ใครอยู่ในนั้นน่ะ
นี่มันเกมซอมบี้เหรอ เออเออ
ว้ายดุซะด้วย
ตกใจ ตก
ซันต้าเลยนะ
ตอนนี้มียาอยู่สอง ยิงกันไปนะเดี๋ยวฉันจะเก็บของอยู่
มายังมายังมายัง
โอ้ย โอ้โห ฮือฮือ ฮือฮือ นี่มันสายแทงโดยแทบตัวจริงเลย
<laughs>
สายแทงจริง
มาแล้ว
ๆวิ่งเข้าแทงจริงๆอ่ะ <laughs> ดู
อืม
เออ
โอ้ย
เฮ้ยทำไมเราไม่ได้ปืนมันนะ
มันเครื่องขึ้นสีเขียวก่อนไม่ใช่เหรอ
โอ้ยอยู่ไหนวะเนี่ย
ฟิวคนเดียวก็เหลือเฟือแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ไม่ต้องถึงมือก็ได้มั้งเนี่ยอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เลื่อนรถเนี่ยเลื่อนรถเนี่ย
นี่ก็เจอนะ อื
By the
ม
twenty-first century, having bled Earth dry,
เดี๋ยวนะ อันนี้ฮิปฮิปเปิดลำโพงไว้เหรอฮิป
Then a startling
ฮัลโหลฮิป
โทษทีลุงเดี๋ยว ทำไมตาลายวะ
อันนี้คืออะไรลง
ไหน
เนี่ยไอหีบเนี่ย
ชิวอ๋อ ทำไมมันเหมือนไอ้แรกกาวยูฮูเลยอะ
เออ
แต่ทำไมมันเป็นลูกกระสุนปืนเหรอ
เก็บไม่ได้เลย
อ๋อลูกกระสุนปืน ลูกกระสุนปืนลูกซองไงเต็มไงเก้าสิบนัดไง
มันเต็มแล้วอ่ะ นี่ก็มียูฮู
เฮ้ย เออเออเจอเพี้ยวอ่ะ อะไรวะ
เก็บเหรียญเก็บเหรียญ
เดินมาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
คือคนเดียวก็เหลือเฟือ
เออไม่ต้องถึงมือก็ได้มั้งเนี่ย
เดี๋ยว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 ช่วยกันยิงหน่อยสิ
เออ
จะตายแล้วเนี่ย
เอาลูกกระตากิน
เออ แค่ฟิลคนเดียวก็สบายเบื่อสบายโดแล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยตัวนี้เข้าไงอ่ะ มีของอ่ะ
เฮ้ย ไกด์ไกด์เพื่อน
ฮะ
ไกด์เพื่อนมาไกด์
จะถ่ายจับไปเลยฟิวถนัดอยู่แล้วสายจก
เออ
ไกด์เนี่ยเพื่อนมาไกด์ เห็นเพื่อนไหมลุงเพื่อนลุงอ่ะลุง
ไหน
ลุงเพื่อนมา
โอ้โหตัวโคตรใหญ่เลยนั่นมันแมงป่องในหน้าเนี่ย
เอาเลยฟิวไปจกมา
เออฟิวไปจบ
จบว่าอะไรตัวใหญ่ขนาดนี้ หลบหลังเสาก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
อาจจะได้ตับอ่อนมาก็ได้
ทำไมลงไปอยู่สกไกลเลย
เอาก็สังเกตลาดราวไง
โอ้ยหลบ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  โอ้ย
เออเอ้าเหี้ยแล้วเปลี่ยนเป้า
อ่า รอไว้รอไว้
เออ
รอไว้ รอไว้รอไว้ พี่ ว่าอีกแล้ว ว่าอีกแล้ว
เอ็กซ์ไล
อ้าวตายแล้วเหรอ ทำไมตายง่ายอย่างเลยเนี่ย เออ
เอา ทางนี้ไปไหนวะ
Electric คืออะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เลือดเหลือสาม
เฮ้ยจริงดิเฮ้ย
<laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอฟิล
นี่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 ลงลงลง ตรงนี้มีเกาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเพื่อน
กันเลือด
เสียงคุ้นๆ
มาเพื่อนเพื่อนตะโกน
เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงคุ้นๆเสียงคุ้นๆ อุ้ย
มันเป็นอะไรมา
โอ้โห
นี่ไงนี่ไงตายเลย เอาไปกิน
เลือดเลย เลือดก็เหลือน้อยนะแต่ลุยที่ผายเลย
เออ
เหลือสิบแปดตอนนี้เหลือสิบแปด
ยังเก็บของไม่หมดเลยนะ
เอาไปกินเอาไปกิน โอ้ยเหลือเหลือสามเหลือเหลือสามฮิวก่อนฮิวฮิวโอเค
อุ้ย
เฮ้ย เห็นกระสุนเต็มๆเลยวิ่งเข้าใส่ไก่
เออ
ทะลุไส้แทบขาด โอ้โห
นี่โดน
ออกมาเจอพอดีเลย
โดนไปแดก โดนไปแดกที เอสลาฮี เสียง เฮ้ยเอ้ยกระสุนได้เก้าสิบห้านัดแล้วอ๋อเก้าสิบ
ฟิวจะบอกว่าเลือดฟิวเหลือหนึ่ง
ฟิว ฟิวมาเอาของนี่ฟิว
โอ้โห เพื่อนมาเพื่อนมา
ต้องหาเรื่องที่ฟิวฟิวฟิววิ่งกลับไปก่อนฟิว
โอ้ยตรงนี้ นี่นี่ฟิวฟิวไปเลย
วิ่งกลับไปก่อน
โอเคได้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 
แล้วอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วเนี่ย
ขึ้นตึกมา
เอาเหรอตึกไหนวะ ทำไมฉันโง่
ตึกที่
เออ มันยิงมาลุงอยู่ไหนเนี่ย
เพื่อจะขึ้นไป
นี่ไง
<laughs> ลุงดูลูกศรได้ลูกศรตรงมุมขวา
เขาไม่เป็นน่ะ
<laughs> มันชี้อยู่อยู่ทิศไหนอะ
โอ้โหกระสุนตึมเลยครับ แอบแอบแอบมุมตึกแอบมุมตึก
เราต้องฆ่ามันลุง
ไหนอะ
เห็นไหมล่ะลุงเพื่อนอยู่ลุงอยู่ข้างนอกอะ
อยู่ข้างนอกไหนวะ ไม่เห็นมีเลย
เราต้องลงไปบุกจริง
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเพื่อนสองตัวลงเอาขึ้นทางไหน ขึ้นทางไหนวะ
เอ้ามาไปกันไวแท้ เดี๋ยวมาหาของหาเลือดกันถูก
เข้าหัวเข้าหัว headshot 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 headshot
ยิงลงยิงยิงยิงคือล่อให้อยู่ลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมกระสุนเติมกระสุนอยู่ headshot
ทำไมตัวละครมันวิ่งเร็วแบบเร็วเวอร์อย่างกับซูเปอร์แมนเลยนะ
ตาย <laughs>
มันเป็นยอดมนุษย์อยู่แล้วไอ้ตัวนี้ <laughs> ไม่งั้นฟิวจะจบกระชากจบกระชากเลย
ใช่
เร็วเลยจริง
ใส่แทงทั้งหลายใส่แทงทั้งหลาย
เอ็กซ์ลาฮี
เฮ้ยสิ สิบฟุตมา
เอาเลยฟิลจัดการ
จกจกมันจกมัน
ช่วยด้วยเฮล ตายแล้วฟิวตายแล้วหนึ่งตัวนะ
ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบตาย
มีตัวระเบิดแล้วทำงานยากที่เป่งเลยว่ะ
เอ็กซ์ลาฮี <laughs> เราจะไม่พูดแล้วดีกว่ามันมีปุ่มปิดเสียงอันนี้ไหมเนี่ย
มันอาร์คยาวจังอะ
มันมาจากไหนวะเนี่ย
โอ้โหเหี้ยตกใจหมด
ออกมาใกล้คือใกล้ถึงตัวแล้วอะ
เอกสลาฮี
ฮือออฮือออฮือออ
ไปไหนกันหมดเนี่ย
อยู่ข้างหลังฟิล
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนกระดูกมาเพื่อนกระดูกมา ฟิวมันใส่โจ๊กจริงเลย
อาร์คมาอีกอ่ะ
เออโอ้ย
เฮ้ยไหนวะหาไม่เจอ
ทหาร
เห็นมันวิ่งแบบแบบ
เออเฮ้ยลงไป
อุ้ย
ลงลงไป
มาอีกแล้วเสียงอาร์ค มาถึงแล้วเว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันอาร์คยาวแต่
มันมาทางไหนวะ แอมานี่คือจะถึงตัวอยู่แล้วเนี่ย
ตัวละครมึงจะวิ่งเร็ว
มันเร็วเพื่อทุกคน
แต่ดีแล้วที่มันวิ่งเร็วอ่ะ เพราะว่าเอาไว้หนี
เฮ้ยเพื่อนยืนส่องอยู่อ่ะลุงเพื่อนยืนส่องอยู่
มันจะเอ็กซ์ล่าฮี อุ้ยอุ้ยอุ้ย แมงป่อง <chuckles>
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ไม่ต้องมาไม่ต้องหากูอยู่ในบ้าน <chuckles> ดูดูดูแมงป่องมองหาใหญ่เลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มา มัน อยู่ตรงไหนกันดูอยู่ตรงไหนกัน
ลุงอยู่นี่ลุง ลุงมองลูกศรนี่ลุง
ไม่ไม่หมายถึงว่าไอ้ไอ้แมงป่องไงมันบอกอยู่ตรงไหนกัน
มันเป็น
เออ
แอบอยู่ในบ้านมันหันอย่างเดียวเลย
ไอ้ตรงนี้มียาตรงนี้มียาไอ้อาโมอาโม
ไม่หมวกกันน็อก อย่า อย่า ชุดเกราะ
ตรงนี้มีมีหมวกอยู่นะ
อ่าเอาไปแล้ว
ฮิปมายังฮิป
มาเล่นรอแล้วเนี่ยลุง
อ้าวไม่บอกเดี๋ยวจะเชิญ invite
โอ้ยหายแล้วมียานอวกาศอะไรด้วยวะเนี่ยโอ
เออ้
ย
อ่าเชิญละเชิญละลองดูว่าเข้ามาได้ไหม
ไกด์ไกด์
นะ
ไกด์
เอาเยอะเปิดก่อนเยอะ <chuckles>
เออโอ้โหอยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
ฟิววิ่งไปเลย
ถึงไปแล้ว
เอ็กซ์ลาฮี <laughs> จำเสียงได้แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
พอท่านั้น <laughs> ใช่แล้ว
<laughs>
เฮ้ยมันขึ้นมาแฮกเกอร์ด้วยเนี่ย
ใช
แฮก่เก็ตแฮกเก็ตยิงได้แฮกเก็ตอะ ถ้าปืนจ่อที่ฟิลมันจะขึ้นสีแดงให้ยิงทิ้งได้เลย <chuckles>
เฮ้ยกระดูกกระดูกกระดูก
เดี๋ยวจริงดิ
เออ
กระดูกกระดูก ฮิปมายังฮิป
เข้ามาแล้วลุง
นี่ตรงนี้มีคลังกระสุนอยู่
แดงเลยอ่ะชื่อฟิว
พี่ฟิวไม่ได้ใช้เลยเนี่ยจริงๆมันขึ้นอย่างนั้นเองอยู่แล้วเป็นอะไรก็ไม่รู้
ฮิปกด Escape แล้วก็เปลี่ยนตัวละครกันฮิป ก็มีตัวละครกันอยู่เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฮิปแป๊บหนึ่งรอฮิปแป๊บหนึ่ง
ตัวละครยังไงลุง
กด escape แล้วก็ไปที่ option
เอาช่าง
option แล้วก็ไปที่ multiplayer option น่ะ แล้วก็ไปเลือกไปเลือกที่
อ่าฮะ
multiplayer model อ่ะ
นี่ลุง
เออพอชี้ลุงชี้ฮิป
ไอ้ซาลาฮี
ชี้ลุงชี้ฮิปมันเป็นสีเขียวแล้วชี้ชี้ฟิวเป็นสีแดง
เกลียด เออ
อ่ะจริงดิทำไมเป็นงั้นวะ
เออ เออ
แสดงว่าเป็นบุคคลที่ยิงยิงได้
เดี๋ยว
แล้วแล้วชี้บอทไอตัวที่เป็นตัวโกงที่ยืนยิงนั่นเป็นสีเขียวนะ
ห้ามยิงด้วย
เออทำไมเป็นสีเขียวอะ
คือห้ามยิงเลย
อะไรวะ
ไอพวกนั้นปลอดภัยปลอดภัยมากกว่าฟิว
เออ
อะไรวะ ไอ้ไหนแกแกลองยิงฟิวดิ
นะ
เออไม่ลดอ่ะเลือดไม่ลด
ไม่ตายไม่ตาย
เนี่ยเลือดไม่ลด
ต้องจกต้องจก จกจก
เออ เออ
เกมมันอาจจะบอกว่าคุณแต่งตัวได้อุบาทมาก
เออ
<laughs> โปรแกรมรับไม่ได้ครับคุณเป็นแฮกเกอร์
<laughs> อะไรวะ
อ๋อสาวสวยสาวสวย
คุณ คุณไม่ใช่ศักดา
ว้าน่ารักเชียครับ นี่นี่ฮิปมาเก็บของนี่ฮิป
ผมคือ เต่าเต่าบ้างโม
เก็บเลยเก็บเลย
มายันนี่ต้องศักดาแล้ว ศักดาทุบตึก
จะสักหนัง จริงๆเราเราไปที่หลังก็ได้นะให้ฟิลนำหน้าไปเคลียร์เส้นทางก่อนก็ได้นะ
ใจะเย็นสิไกเห็นลุงเห็นแล้วป่ะลุง
อะไรอะ
หืม
ลุงเพื่อนมาลุง
เพื่อนตัวไหนกัน
ลุงเพื่อนมา
ไม่เป็นไรหลบหลังฟิลหลบหลังฟิลก็ได้แล้ว
เนี่ยเนี่ยเตะแหลกเลยเนี่ย
สบาย
โอ้ยโอ้ย
สบายจังเลยอ่ะเดินเก็บของนี่ว่ะ เตะกดไลค์ลงเตะ
เอีย
กด E
โอ้โหเต็มหน้าเลยกระสุน
โอ้ เหมือนฟิลวิ่งเข้าไปหากระสุนเมื่อกี้
<laughs>
เออ
โอ้โห
ฮะ
แน่มาแล้ว
โอ้โหโซ่
โอ้ยโดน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 
คือคนเดียวก็เหลือแหล่
มาแล้ว ไอ้โจ๊กอามาแล้ว
อ่า
โอ้ย
มันเฟี้ยงไงโดนกันเองนะเนี่ย
โอ้ย โอ้ยมีโซ่ด้วย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโซ่โซ่โซ่
จะตาย
ฟิวไม่จุกเหรอฟิว
อืม
ขึ้นระเบิดจูฟักไม่ได้ลุงเอาตายกัน
โอ้โห
เฮ้ยโอ้โห ทำไมยากอย่างวันนี้หืม
เกลียดตัวระเบิดอ่ะ
มันวิ่งกวดใครก็ไม่รู้
โอ้ยโอ
เกลียดตัว้ระเบิด
ย
กดลงมันกดลง
โอ้โห
เกลียดตัวระเบิดมากเลย
เหมือนจะไม่มีอะไรนะ <laughs> นี่หัว
อ่ะเฟลไปก่อนเลย
หัว
<laughs> โอ้โห
มาอีกแล้วครับ
ใครเอามาให้วะ <laughs> ลุงมันตบลุงแล้ว
โอ้ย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 นี่เอาหัวไปแหลกซะ
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ฟิว
อุ้ย
เสือเสือเสือไม่ใช่ป่ะ
ฟิว
กระทิงอ่าโดนชน ช่วยด้วยช่วยด้วยมันทำไมกวนกูคนเดียววะ
สีแดงไงมันกดสีแดง
ช่วยด้วย
แดงกว่าคนอื่นเลย
สีแดงเด่นกว่าชาวบ้านเหรอ
โอ้ย โอ้
โอ้ยหงายท้องแล้วหงายท้องแล้ว
Grade A alien beef.
เอ็กซ์ราฮีเปล่าออกไม่นะ
เอ็กซ์ไดฮี
แม่ง วิ่งกวดมันเลือดแทบหมดเหลือเจ็ดสิบสาม
สีมันเด่นกว่าชาวบ้านเขา ตอนแรกก็ชุดเกราะเต็มนะตอนนี้ไม่พอแล้วต้องบอกอย่างนี้
เหลือเจ็ดสิบเจ็ดแล้วชุดเกราะ เลือดอยู่เก้าสิบแปด
ปืนพกมีกระสุนจำกัดนะ
ปืนพกไม่จำกัด
เป็นพวกนะฟรีฟรีเลยฟรีลูกปืน
สวย
Garrett, I'm at the L Z.
It's too hot. I can't land. Clear it out. I'll come and get you.
ไปทางไหนเนี่ย
Roger that.
มันต้องมีอะไรให้เก็บบ้างเลย
ดูแล้วถ้าทางที่โล่งๆอย่างนี้น่าจะมีอะไรแบบยิ่งใหญ่อลังการมาแน่
ลานกว้างๆแบบนี้
เออมันเป็นอะไรที่รู้สึกน่ากลัวน่ากลัว
แล้วเพลงขึ้นแล้วด้วย
มาแล้วพ่อมาแล้ว
เสียงอ้ามาแล้ว
พ่อมาแล้ว ไอ้ซาลาฮีมาแล้ว
ใครมันก็จะขยันเก็บเลย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนเสียงมาข้างๆอะ <chuckles> กูว่าแล้วจะเลือดกระจาย <chuckles>
โอ้ยโอ้ย เออ เสียงเหมือนมีใครวิ่งตามเสียงเหมือนมีใครวิ่งตาม
ไม่ต้องมา มันวิ่งอยู่ข้างจริงลุง
เสียงเหมือนมีใครวิ่งตามอยู่ เหมือนมีใครวิ่งตาม
โอ้มันเป็นเป้ามันเป็นเป้า
อืม บอกแล้วเหมือนมีใครวิ่งตามอยู่
โอเคเลือดเยอะแล้วแทงได้
เสียงเหมือนมีตัวอะไรวิ่งมา
ปืนทำไมเพิ่งได้แค่
เฮ้ยเฮ้ยมาละมาละ
ถึงระดับสาม อามานี้
รู้สึกตัวจะเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
แหมถ้า reload กระสุนโคตรเท่
โอ้ย
โอ้โหใครเฟี้ยงโซ่อะไรมาวะ
โอ้โหมันร้องโอ้โห โอ้โห
โอ้ยโดดใส่
เฮ้ยลุงลุง ไอ้ไก่เหรอตะกี้
ว่าไง
ฮะ
ว่าไงจ๊ะ
ไก่ตะกี้ไก่ตัวตัวใหญ่อะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
สลาฮี เอาไว้
ขยันเก็บกันแล้วเกินเอ็กซ์ลาเนี่ย <chuckles> อุ้ย ไปไหนแล้ววะ
เอาแล้ว
อืม
L Z's clear. Let's get the hell out of here.
เคลียร์แล้ว
ten four.
อุ้ยไม่ทัน
เฮ้ย
โอ้
ตุ้มเข้าไป
Shit.
ไหนมีหนวดอะ ในคอปเตอร์มีหนวดอะลงไม่เห็นเลย
เอาแล้วอะไรอ่ะ มันต้องยิ่งใหญ่อลังการแน่นอน อืม
อยากเห็นเฮลิคอปเตอร์มีหนวดอะหน้าตาเป็นไง
เออ
เออ
ต้องไปดูในคลิปเอา <laughs>
<laughs>
โอ้โหโอ้โห
ก็อดซิลล่า ไม่ใช่
นี่มันลูกผสมใช่ไหม
เอาเลยลุง
You adorable.
โชคดีนะทุกคน
ใครเป็นใครใคร เป็นตัวรอดก็เอาเลย
โอ้ยมันยิงจันว่ะ
โอ้โหลุงไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แอบแอบ แอบสิแอบสิ ยิงมัน ยิงมันแบบชาญฉลาด
ยิงเฮยิงเฮยิงยิงยิง
เอ้ยเอ้ย
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเป้านะเว้ย
โอ้โหดูมันยิงสิ อืม
เอาชิบหายแล้วมันเปลี่ยนเป้า <laughs> เกาะไม่มีแล้ว เออตายห่า
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้ว
ยี่ห้า ยี่ห้า
สับใหญ่แล้วสับใหญ่แล้วสับใหญ่แล้วโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้วมันโกรธแล้ว มันโกรธใจแล้ว
โอ้ยเอาโอ้ย
โกรธใจแล้ว โกรธใจแล้ว
เออตาย
โกรธใจแล้ว
เฮ้ยมันยิงแรงจังอ่ะ นัดเดียวจอดอะลุง
มันไม่แอบหรอครับ
แอบแล้วแอบอยู่ข้างลุงเนี่ยเมื่อกี้
โอ้เรียบร้อย
ตายซะสว่างเลย
Sam,
อืม
we lost contact with Garrett. What's your status?
Extraction has failed. Repeat, extraction has failed. The bird is down.
God damn it. Okay, secure the crash site and save the pilot.
Way ahead of you.
เราต้องไป ช่วยนักบิน
Roger that. Keep me posted.